เสียงแผดก้องดังสนั่น จากปลายท่อไอเสีย ของรถบิ๊กไบค์สีดำซีซีสูง พุ่งทะยานฝ่าความมืด ออกจากเมืองหลวง ด้วยความเร็วเต็มพิกัดของเครื่องยนต์ มุ่งหน้าสู่ภาคกลางตอนบนของประเทศไทย อีกสี่ชั่วโมงต่อมา ก็มาจอดสนิทอยู่ที่หน้าบ้านหลังหนึ่งในตอนรุ่งเช้า ซึ่งเป็นบ้านไม้หลังเล็กเก่าๆ หมวกกันน็อกเต็มใบ เสื้อหนัง กางเกงยีน รองเท้าหุ้มข้อ ท่าทางดูทะมัดทะแมงของคนขับขี่ ก้าวลงจากรถ ก่อนเอ่ยเรียกเจ้าของบ้าน พร้อมกับถอดหมวกกันน็อกออก พี่เอก พี่เอก พี่เอกอยู่ไหมครับ ครู่หนึ่งก็มีหญิงชราเปิดประตูออกมา พร้อมเอ่ยถาม เอ็งมาหาใคร ไอ้หนู สวัสดีครับป้า จำผมได้ไหมครับ ผมต้นเองครับ พูดจบ เขาก็เดินไปหาหญิงชราอย่างคุ้นเคย เพราะคนที่เปิดประตูออกมา คือมารดาของเอก พี่ชายที่เขานับถือนั่นเอง ต้นเองหรือ ไปยังไงมายังไงล่ะไอ้หนู หญิงชราจำเขาได้ทันที เพราะเมื่อก่อนตอนเป็นนักมวย เขากับเอกไปมาหาสู่กันเป็นประจำ ทำให้รู้จักมักคุ้นกันเป็นอย่างดี ผมไปทำงานที่กรุงเทพมาครับ พี่เอกอยู่ไหมครับป้า คำถามของเขาทำให้หญิงชรานิ่งไปชั่วขณะ แววตาเศร้าหมองลงทันที ก่อนเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ พร้อมกับหยาดน้ำตาที่เริ่มไหลลงอาบสองแก้ม มันโดนเขายิงตายไปเมื่อสามเดือน ที่แล้วนี่เองลูก ต้นถึงกับช็อก เหมือนมีก้อนอะไรสักอย่างมาจุกอยู่ที่ลำคอ เมื่อได้ยินคำตอบ เขายืนนิ่งน้ำตาคลอเบ้า ไม่คิดว่าเมื่อเกือบสองปีที่แล้ว ที่ได้ล่ำลากับพี่ชายที่เขาเคารพรัก จะเป็นการล่ำลากันครั้งสุดท้ายของชีวิต เขาเอื้อมมือไปจับมือของหญิงชราแล้วบีบเบาๆ มองจ้องเข้าไปในแววตาของหล่อน รับรู้ได้ถึงความสิ้นหวัง ท้อแท้และโดดเดี่ยว ต้นสงสารหญิงชราอย่างจับใจ แต่ก็ช่วยเหลืออะไรไม่ได้มาก เพราะเขาก็ยังมีสิ่งที่สำคัญต้องทำ เขาดึงธนบัตรใบสีเทาปึกหนึ่งออกจากกระเป๋ากางเกง ยัดใส่มือหญิงชรา เก็บเอาไว้ใช้นะครับป้า ต้นเอ่ย หล่อนน้ำตาไหลอย่างซาบซึ้ง โผเข้ากอดเขาโดยไม่พูดอะไร เขาลูบหลังหล่อนเบาๆ กัดฟันแน่นด้วยความโกรธแค้น จนกรามขึ้นเป็นสันนูน พลางบอกกับตัวเองในใจ กูจะล้างบางพวกมึงให้ราบคาบ ต้นยืนพูดคุยกับหญิงชรา ถามสารทุกข์สุขดิบและสาเหตุการเสียชีวิตของเอกพี่ชายที่เขานับถือ อีกพักใหญ่ๆ ก่อนขอตัวลา จากการพูดคุยกับหญิงชรา เขายังได้รู้อีกว่า ไม่ใช่แค่เอกคนเดียวที่เสียชีวิต แต่รวมไปถึงพ่อของเขาด้วย ที่เสียชีวิตในเหตุการณ์เดียวกัน แถมยังรู้อีกอย่างว่า ไอ้จี๊ดลูกกำนันคนดัง เป็นคนลั่นไกปิดชีวิตคนทั้งสอง แต่ด้วยอำนาจเงินและอิทธิพลของพ่อมัน จึงไม่ถูกดำเนินคดี ซ้ำยังทำตัวกลางยิ่งกว่าเดิม รวมตัวจับกลุ่มตั้งวงดื่มกินกัน บริเวณสามแยกทุกคืน เอะอะเสียงดังโวยวายไม่สนหัวงอกหัวดำ สร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านอยู่เป็นประจำ เขาครุ่นคิดอยู่ในหัว ขณะขับรถออกมา เดิมทีตั้งใจจะมาล้างแค้น แค่กำนันผู้มากอิทธิพลเท่านั้น แต่เมื่อได้รับรู้เหตุการณ์จากหญิงชราเมื่อครู่ เขาจึงต้องเปลี่ยนแผน เขาขับรถผ่านสถานที่แห่งหนึ่งที่คุ้นเคย ค่ายมวยเกียรติเพชรทอง ที่อดีตเคยรุ่งเรือง ซึ่งเขาเคยนอนและกินอยู่ที่นี่ เสมือนบ้านของเขา แต่บัดนี้รกร้างว่างเปล่า เหลือเพียงซากปรักหักพัง แทบไม่เหลือเค้าโครงเดิมอีกเลย พางน้ำตาก็เอ่อล้นออกมาอีกครั้ง เมื่อนึกย้อนไปถึงอดีตที่ผ่านมา แต่แค่แวบเดียวเท่านั้น ใบหน้าและแววตาของเขา ก็เปลี่ยนเป็นแข็งกร้าวและเหี้ยมเกรียมขึ้นมาทันที เมื่อนึกถึงบุคคลรอบกาย อันเป็นที่รักของเขา ต้องจากไป จากน้ำมือของคนพวกนี้ ที่ไม่สมควร มีลมหายใจอยู่บนโลกนี้ แม้แต่วินาทีเดียว เขามาพักที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งแถวชานเมือง ห่างจากตัวหมู่บ้านประมาณห้ากิโลเมตร หลังจากทำภารกิจส่วนตัวเรียบร้อย เขาก็มานั่งตรวจเช็คอุปกรณ์ในกระเป๋าเป้อีกครั้ง ก่อนตั้งนาฬิกาปลุกแล้วล้มตัวลงนอน เพื่อพักเอาแรง หลายชั่วโมงต่อมา เสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้นจากเครื่องมือสื่อสาร หน้าจอบ่งบอกเวลาสี่ทุ่มตรง เขาเด้งตัวลุกขึ้นทันที เมื่อชำระล้างร่างกายเรียบร้อย ก็มาเตรียมอุปกรณ์ให้เข้าที่และพร้อมใช้งาน ก่อนเช็คเอาท์และขับรถคู่ใจออกไปทันที เขาดับไฟหน้ารถก่อนเลี้ยวเข้าหมู่บ้าน อีกอึดใจก็มาจอดสนิทอยู่ในเงามืดข้างทาง ห่างจากสามแยกประมาณร้อยเมตร บริเวณสามแยกมีวัยรุ่น เจ็ดถึงแปด คน กำลังตั้งวงดื่มกินกันอย่างสนุกสนานเฮฮา เสียงดนตรีที่เปิดจากรถกระบะดังสนั่นลั่นทุ่ง อย่างไม่สนใจใคร โดยหารู้ไม่ว่า กำลังมีสายตาคู่หนึ่งจับจ้องอยู่ในเงามืด ต้นรับรู้ได้ทันทีว่าโอกาสที่เขารอคอยมาถึงแล้ว เขาไม่รอช้า สตาร์ทรถคู่ใจ ค่อยๆขับฝ่าเงามืดไป พอได้ระยะที่จะเข้าเขตแสงไฟ เขาก็เร่งเครื่องทันที สายตาอันแข็งก้าว ภายใต้หมวกกันน็อกนั้น จ้องไปยังที่เป้าหมายเขม็ง ซึ่งตอนนี้กำลังอัดควันสีขาวเข้าปอดยืนเด่นอยู่อย่างชัดเจน เสียงดังสนั่นจากท่อไอเสีย ของบิ๊กไบค์ซีซีสูง ทำให้พวกมันทั้งกลุ่ม ชะงักแล้วหันมามอง แต่ไม่ทันที่จะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร ทูตมรณะก็ถูกกระชากจากซอกเอว หันมาทางพวกมันทันทีแผดเสียงกัปนาตสองนัดซ้อน กระสุนมัจจุราชพุ่งเข้าเจาะเต็มแผงอก ด้านซ้ายของเป้าหมายอย่างแม่นยำ ทะลวงตัดขั้วหัวใจ ร่างกระเด็นหงายหลังล้มตึง พร้อมวิญญาณถูกกระชากออกจากร่างทันที ก่อนบิ๊กไบค์ซีซีสูง สับเกียร์ยกล้อเร่งความเร็วเต็มแรงม้าของเครื่องยนต์ แล้วพุ่งหายไปในความมืด ชนิดที่ไม่มีใครมองทัน รถบิ๊กไบค์วิ่งทะยานฝ่าความมืดมาตามถนนหลวงด้วยความเร็ว มุ่งหน้าขึ้นภาคเหนือของประเทศไทย ก่อนแวะเข้าปั๊มน้ำมันข้างทาง หลังจากเครื่องยนต์ทำงานอย่างต่อเนื่องเกือบสามชั่วโมง ต้นลงจากรถแล้วเดินเข้าห้องน้ำ จัดการตรวจเช็คทำความสะอาด ทูตมรณะที่กระชากวิญญาณไอ้จี๊ดมาหมาดๆ ชั่วครู่ก็เสร็จเรียบร้อย จึงเก็บเข้ากระเป๋าเป้ด้านหลัง ก่อนหาอาหารใส่ท้องจนเต็ม พร้อมเติมน้ำมันให้รถคู่ใจ แล้วห่อตะบึงบังคับรถพุ่งทะยานขึ้นเหนือต่อไป รถมาจอดสนิทอยู่ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งของจังหวัดทางภาคเหนือในตอนรุ่งเช้า ห่างจากพื้นที่เกิดเหตุประมาณสามร้อยกิโล หลังจากติดต่อห้องพักเรียบร้อย เขาก็ล้มตัวลงนอนหลับไหลไปด้วยความอ่อนเพลีย เขาใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ย้ายที่นอนพักผ่อนร่างกายไปทุกๆคืน เสพข่าวสารทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เขาลงมือ และเกาะติดความเคลื่อนไหวของเป้าหมาย เขาได้รับรู้ว่าเหตุบุกลอบยิงลูกกำนันคนดัง เป็นข่าวคึกโครมไปทั่วจังหวัด บ้างก็ว่าเป็นอริในพื้นที่ตามเอาคืน บ้างก็บอกเป็นชาวบ้านในพื้นที่ แอบลอบยิงเพราะทนพฤติกรรมไม่ไหว แต่ที่เห็นไปในทิศทางเดียวกันของชาวบ้านในพื้นที่ คือยกย่องคนก่อเหตุ ยินดีกับการเสียชีวิตของมันในครั้งนี้ มีเพียงแค่กลุ่มของกำนันผู้มากอิทธิพล เชื่อว่าเขาเป็นคนลงมือ เพราะค่อนข้างมั่นใจ ว่าวัยรุ่นและคนในพื้นที่ไม่มีใครกล้าลงมืออย่างแน่นอน ถึงกับตั้งค่าหัวเขาเอาไว้ พร้อมอัดฉีดตำรวจให้ไล่ล่าตามจับเขาไม่ว่าจะเป็นหรือตาย ทั้งที่ไม่มีหลักฐานใดๆยืนยันได้ชัดเจนว่าเขาเป็นคนลงมือ หนึ่งเดือนผ่านไป หลังจากที่เขาหลบมาตั้งหลักเพื่อรอให้เรื่องเงียบและซาลง ระหว่างนั้นเขาได้ทำลายหลักฐานต่างๆทั้งหมด และถือโอกาสพักผ่อนท่องเที่ยวไปตามสถานที่ต่างๆ แต่สิ่งหนึ่งที่เขาไม่ทำเป็นอันขาด คือจะไม่ติดต่อสื่อสารกับใครใดๆทั้งสิ้น แม้กระทั่งทำความรู้จักหรือสานสัมพันธ์ไม่ว่าหญิงหรือชาย เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง และตัดปัญหา เรื่องภาระความผูกพันในอนาคต จบจนกระทั่งล่วงเลยเข้าเดือนที่สอง จึงเริ่มคิดวางแผนที่จะล้างบางกำนันผู้มีอิทธิพลให้ราบคาบ หลังจากไตร่ตรองประเมินสถานการณ์จนดีแล้ว เขาก็ตะเตรียมอุปกรณ์สิ่งของสัมภาระทั้งหมด ทุกอย่างถูกยัดลงในกระเป๋าเป้ สะพายขึ้นหลังก่อนเช็คเอาท์ออกจากรีสอร์ท และควบมอเตอร์ไซค์คู่ใจ มุ่งหน้าลงภาคกลางทันที ก็จบลงไปแล้วนะครับโปรดติดตามตอนจบในคลิปต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ